อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
เราอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่นี้ มันเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วมีกินมีใช้มีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ถ้าเรามาเลิกเบียดเบียนเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน หลังเดียวกันเป็นบ้านของพระพรหม ที่ เราอยู่ด้วยความ อะไร สบาย สบายสงบ อบอุ่นปรีเปรม อิ่มเอมเกษมใส ใจเบิกใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละ มีแต่ให้กับให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นี่คือสิ่งที่เราทำเพื่อเห็นอกเห็นใจกันอย่าว่าแต่ชีวิตสัตว์เลย แม้แต่ อะไรต่างๆที่เห็นว่าเบียดเบียนเราจะไม่ทำเลย เพราะฉะนั้นประเทศไทยผมว่าที่คุณอยู่ในเมืองไทยแล้วได้กินเจมีความสุข อิ่มเอมเกษมใสอย่างที่เรากำลังเป็นอยู่กำลังทำอยู่ผมว่าเป็นประเทศที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะให้คุณมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นให้ชีวิตสัตว์ ได้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยเถอะครับอย่าไปเบียดเบียนเขาเลย
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีทางเลือกเยอะครับ ทำไมเราจะต้องไปเลือก เอาชีวิตเขามาแล้วก็ไปอยู่บนความทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิที่จะใช้ชีวิตของเขาเนาะเราก็มีอิสระที่จะเลือกใช้ชีวิตของเรานะ แล้วก็อีกอย่างคือว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ย สัตว์มันก็ตายทรมานแล้วเราก็เจ็บป่วยด้วยมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยครับ ก็เลยว่าถ้าเราหยุดกินเนื้อสัตว์สัตว์ก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานเพราะเราเราก็ไม่ต้องทุกข์ทรมานเพราะการกินเนื้อสัตว์ผมก็ว่ามันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง
มีนักเรียนชายนะคะ ระดับม.1 ม.2 แล้วก็ม.3 มาช่วยกัน ล้างหางชุดเล็กก็คือพวกถ้วยชามภาชนะที่ใช้ในงานเจค่ะ อันดับแรกเลยที่เรามาเราก็ต้องมาสอนเด็กๆก่อนว่าให้ล้างเป็นลำดับ แล้วก็แยก คัดแยกเพื่อความสะดวกในการล้าง ใหม่ๆก็จะต้องอันนี้หน่อย ก็จะต้องมีการแบบเตือนกันบ่อยและเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะต้องเป็นธรรมดาบางทีเราสอนแล้วก็ไม่จำก็จะ ต้องมีการ <laughs> เรียกว่าใช้หอกกันเยอะหน่อยค่ะ
เราได้ประโยชน์ในการที่ว่า เราได้มาเผยแพร่อาหารมังสวิรัติเอ้ยไม่ใช่อาหารเจครับได้เผยแพร่อาหารเจในช่วงเทศกาล เพื่อเป็นการ ทั้งกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมให้คนผู้ คนผู้อยากจะ สร้างกุศลในช่วงนี้นะครับ ก็ได้มี ที่รับประทานอาหารเจกันอย่างเรียกว่าอย่างปลอดภัยอย่างสะอาดบริสุทธิ์ และอย่างสบายใจว่างั้นนะครับ ส่วนในแง่ของ ประโยชน์ส่วนของที่พวกเราอาสาสมัครมาทำนี้นะครับ เราก็ได้มาเสียสละ ได้มาทำตามคำสอนของพุทธเจ้า แล้วก็ได้มาสร้างประโยชน์ร่วมกัน
ไอ้ผมนี่เลิกเนื้อสัตว์มาตั้งแต่ปี53แต่ก่อนปี53ก็เลิกมาแล้วเพราะว่าเป็นคนเกิดปีฉลูไม่กินเนื้อวัว ไม่กินเนื้อตัวเอง แล้วก็มากินเนื้อสัตว์มาเจอพ่อโพธิรักษ์ก็มากินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์ การกินเนื้อสัตว์ทำให้เราสุขคือป่วย นะคือทำให้เราป่วยแต่เมื่อมาไม่กินเนื้อสัตว์นี้ก็ ทำให้สุขภาพดีขึ้น ตอนนี้อายุ 75 ปีก็รู้สึกว่ายังมีร่างกายที่สุขภาพที่แข็งแรง นะมีความแจ่มใสมีความเบิกบาน และ มีพลังวิมุตติคือทำให้เราทำงานเนี่ยไม่รู้สึกเหนื่อย ทำงานได้ตลอดเวลา ทีนี้มาอยู่บ้านลาดนี่ก็อยู่ได้มา9 ปีแล้ว ก็ เนื้อสัตว์นั้นไม่เคยแตะต้องแม้กระทั่งไข่ก็ไม่กิน
ถ้าเราเนี่ยปรารถนาดีต่อชีวิตตัวเอง ก็ขอให้โปรดปรารถนาดีต่อชีวิตของสรรพสัตว์ด้วย เรามี Human Rights Watch เราน่าจะมี Animal Rights Watch เช่นกันนะคะ ก็ขอโอกาสนะคะ หลังจากเทศกาลกินเจแล้วนะคะ พวกเรามาทานอาหารมังสวิรัติร่วมกัน นอกจากชีวิตสัตว์จะรอดยกเล้าแล้ว ยกเล้ายกคอกแล้ว ชีวิตเราก็รอดค่ะ รอดจาก ภัยทั้งทางจิตวิญญาณและภัยทางร่างกายค่ะ
ประตูจิตวิญญาณเปิดสู่แดนธรรม รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม สวรรค์ทางสูงซึ่งต้องเพียรปีนป่าย นรก เพียงปล่อยใจก็ถลายจม หนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตาย